คุณครูครับวันนี้จะสอนเรื่องอะไรครับ
วันนี้เรื่อง C เรื่อง NETWORK มันต่างกันยังไง แล้วการเลือกใช้แล้วเลือกใช้แบบไหน
ครับ
มันก็อยู่ที่เนี่ยหน้ากระดานเห็นไหมเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากนะครับท่อม
แล้วมันคืออะไรครับ NETWORK
แล้วมันคืออะไร
ครับมันเหมือนลูกอมนะครับ
เหมือนลูกอม น่าคิดนะครับเหมือนลูกอมป่ะทีนี้ก็จะพามาชมทางด้านพวก C พวก NETWORK ว่ามันต่างกันยังไงกระท่อมเนี่ยอย่าง C เนี่ย C ก็มีหลายค่ากระท่อมที่เราเลือกใช้นะอย่างอันเนี้ย 3.3 กับ 2.2
มันมีแค่สองขนาดนี้เหรอครับ
มันก็มีหลายขนาดอยู่ที่เราเลือกใช้กระท่อมเนี่ย C ก็มีหลายขนาดกระท่อม 3.3 แล้วก็ 2.2 นี่เขาเรียกว่า C กระท่อม
ครับ
C รับหน้าที่หลายอย่างกระท่อมคือ C เนี่ยทำไมได้อยู่ในเครื่องเสียงบ้านทุกตัวเพราะว่ามันเป็นตัวกำจัดความถี่ไม่ให้พวกเบสพวกกลางไปหาเสียงแหลมส่วนมาก C เนี่ยจะเห็นกับเสียงแหลมส่วนใหญ่เพราะว่ามันกันความถี่แหลมถามว่า
อ๋อ ครับ
C ในการขาดไหม มันก็ไม่ได้การขาด 100% นะกระท่อม
ครับ
C ไม่ได้ขาด 100% ถามว่าใครชอบแนวไหนเอาง่ายๆ C เนี่ยถ้ายิ่งค่าสูงยิ่งดังแรงสมมติ 3.3 เนี่ยความดังมันก็จะเพิ่มขึ้นถ้า 2.2 ความดังก็จะเบาลง
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ายิ่งเรายิ่งใส่ C ค่าน้อยเท่าไหร่เนี่ยความละเอียดของเสียงเยอะมากขึ้นคือความซิปคิดว่าไงความซิปมันจะดีมากขึ้น
ครับ แลกมากับความเบาใช่ไหมครับ
แลกกับความเบามันไม่ได้เบานะก็ต้องแต่บางความถี่มันหายไงอย่างตรงเนี้ย ถ้าในทางทฤษฎีมันก็โอ้ ตัดเกือบ 1.1.5 ก็เท่า 1.5 ที่โปรแกรมคำนวณ 1.5 คือเอาง่ายอันเนี้ยจะมี
ครับ
mid high เยอะมากขึ้นคือเสียง mid high คือเสียงกลางออกด้วยนะเยอะมากขึ้นถ้าเป็นตัว
ครับ
3.3 เนี่ยถ้ายิ่งค่าสูงเท่าไหร่เนี่ยบางคนก็มาบิดกันเนี่ยอย่าง 2.2 บวก 3.3 เนี่ยมันก็ได้ประมาณสัก 5.5 ความดังเยอะมากขึ้นจริงกระท่อม mid high มันเยอะมากขึ้นเข้าใจว่า
ครับ
mid high ไหมคือแหลมออกกลางเนี่ยเยอะมากขึ้นทำให้เราฟังดูแรงมากขึ้น แต่ในความที่เป็นจริงคือ C มันตัดค่าเยอะมากขึ้นแล้วก็มีเสียงกลางมาด้วยมันฟังดูแรง
อ๋อ
แต่ 2.2 เนี่ย 2.2 มันจะได้ความซิปความสว่างของเสียงพวกซิปมันจะดีมากขึ้นคือมันตัด mid high ไปอ่ะอย่างนี้อาจจะมาอย่างนี้กระท่อมเนี่ยอาจจะมาตั้งแต่ 2K เนี่ย 2K เนี่ย 2K เห็นไหมเนี่ย
อ๋อสมมุตินะสมมุติ
สมมติ 2K นะกระท่อมถึง
ครับครับ
20K เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ได้ความดังเยอะมากขึ้นอย่างอันเนี้ยอาจจะได้สัก 3K กระท่อมเนี่ย 3K เนี่ยถึง 20K ประมาณนี้นะเนี่ย 20K เนี่ยอันเนี้ยจะได้ความซิปกว่าความละมุนกว่า
ครับ
อันนี้จะได้ความแรงและความดังกว่า
อ๋อ
C ถ้านี่ขนานกันเมื่อไหร่เนี่ยขนานกันปุ๊บค่าบวกกันนั่นก็ต้องเนี่ยบวกกันเนี่ย จะบวกกันขึ้นแล้วก็ได้แหลมก็จะดังแรงมากขึ้น แต่ดังแรงฝั่งนี้นะฝั่งนี้ดังแรงเนี่ยฝั่งนี้จะดังแรงยิ่งใช้ค่ามากเท่าไหร่ มันก็ขยับมาอีก คิดออกไหมก็ต้องขยับมาอีกจาก
ครับครับครับ
2K อาจจะเป็น 1.5 เงี้ยยิ่งค่ามากเลยมันก็ยิ่งขยับมาตามขึ้นนั้น
แล้ว
ความดังก็เยอะมากขึ้นอีก
แล้วผมจะเลือกใช้ยังไงเดี๋ยวครับ
เลือกใช้ยังไงดี
สอง สองตัวเนี่ยครับ
ก็ขอนิยมกันมากก็เป็น 2.2 กระท่อมเนี่ย 2.2 เน้นความซิปเพราะว่าถ้าเราไปทำก้าเกินอ่ะมันหนักเกินถ้ามันซิปอย่างเงี้ยเวลาเราเร่งเนี่ยมันก็ยังละมุนนะกระท่อม
ครับ
เวลาเร่งเนี่ยมันก็ยังละมุนอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ซิปเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเวลาเร่งกลางเราจะเหมือนแตกแล้วก็ท่อมเพราะว่ามันรับความถี่พวก 3-4K ลึกเนี่ย 10K จะมาแค่นี้เองเนี่ยความซิปเนี่ยอยู่ตรงนี้เข้าใจไหม
อ๋อ ครับ
ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้ก็ราบเรียบดีคือคลื่นมันราบเรียบเนี่ยมันจะดังซิปมากขึ้นคือความแตกมันจะหายไปไงความกัดหูจะหายไปจะประมาณนี้
อ๋อ
ก็แล้วแต่คนชอบตรงเนี้ยอย่างพี่ก็สามารถใช้2.2แต่บนรถแห่พี่จะไม่ใช้เลยเพราะว่าใช้
ครับ
cross เป็นตัวตัดมาเลยเป็นตัวระบุความถี่มาเลยเพราะว่า
ครับครับ
cross ยังไงก็ทำหน้าที่ดีกว่า C อยู่แล้ว
อ๋อ
จะประมาณนั้น
ก็เลยไม่ต้องใส่ C ใช่ไหมครับ
ใช่ก็เลยไม่ต้องใส่ C ทางด้านระบบตรงนั้นเนี่ย C ก็เห็นไหมแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วก็ท่อมเนี่ยแค่นี้ก็ปวดแล้วทีนี้จะกลับที่
ครับ
NETWORK ทำไม NETWORK ถึงมีพวกขดลวดพวกนี้ก็ท่อมอย่างเงี้ย NETWORK แหลม NETWORK แหลมตัวเนี้ย เห็นไหม2.2 ค่า 2.2 เนี่ยตัวนี้พี่ก็ใส่ในแหลมตอง8 ในแหลมตอง8เนี่ยมันจะเป็นซิปนะก็ท่อม
อ๋อ ครับ
มันจะเส้นกราฟมันจะมาเงี้ยปึ๊บแล้วก็ลึบลงเงี้ยอันนี้ก็เป็นได้ประมาณ 4K เงี้ยอันนี้ 10K เงี้ยเนี่ย 10K นี่มันจะไม่มีเห็นไหม
ครับ
เนี่ยพี่ก็ใส่ตรงนี้มาเพื่ออะไรเพื่อ ตัดตรงนี้ออกเห็นไหม
อ๋อ
ช่วย EQ ตรงนี้ออก
ให้มันเท่ากันใช่ไหมครับ
ให้มันเท่ากันให้มันลดมาจะได้ความซิปมากขึ้นใช่ไหมล่ะจะได้ความซิปอะไรมากขึ้นเสียงก็ดีมากขึ้นแหละเพราะว่าแหลมทอโดมันมาอย่างนี้อยู่แล้วเปิดขึ้นเนี่ยกากแน่นอนพี่ก็เอาตรงนี้ออกเพื่อมันซิปมากขึ้นนี่คือ NETWORK แหลม
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
อันนี้คือ NETWORK หนึ่งทางที่เขาว่าใส่แต่แหลมอย่างเดียว NETWORK หนึ่งทางคืออะไรสมมติตู้ไปอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็เป็นแหลมเนี่ย NETWORK ตัวเนี้ยใส่แค่แหลมเนี่ยก็ต้องใส่แค่แหลมตัวเดียว
กลางกลางไม่ใส่ใช่ไหมครับ
กลางไม่ใส่ตู้ก็อันนี้ก็จะพ่วงสายมาอย่างนี้เลยครับนี่ตัวเนี้ยตัวนี้ต้องใส่ cross
อ๋อ
ค่อยจะตัดเสียงกลางได้
ครับ
ถ้าไปตัด cross เสียงกลางก็ทำงานหนักไงก็เป็นเบสไปด้วยเลย
แล้วสองทางครับมันต่างจากหนึ่งทางไงครับ
สองทางเห็นไหมรูปลักษณ์มันก็ใหญ่มากขึ้นเนี่ยรูปลักษณ์ใหญ่มากขึ้นจากนี้ทางเดียวเนี่ยแล้วไปชอบแค่เสียงแหลมเนี่ยก็ท่อมทีนี้สองทางแล้วไปชอบทั้งกลางด้วยนี่แล้วไปชอบกลางด้วยเห็นไหมแหลมตัวเล็กเห็นไหมตัวเนี้ย
ครับ
เห็นไหมตัวนี้เท่ากันเลยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้เท่ากันเลยเพราะว่า
ครับ อ๋อ
แล้วไปชอบแหลมเหมือนกัน
ครับ
แต่ที่เพิ่มมาคือ R
ไว้ทำอะไรครับ
R ก็ลดความดังลงอีกลดความดังของแหลมอ่ะคือลดความดังแหลมลงอีกอ่ะ
ครับ
คิดออกไหมนี่เป็นเสียงกลางไหมเสียงกลางก็ขดลวดมากขึ้น C ก็ใหญ่ขึ้นเห็นไหมที่พี่ว่าเนี่ย
ครับ
อันนี้พูดอ่ะ10ไมโครฟาราดเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
C ใหญ่มากขึ้นไปตัดเสียงกลางทีนี้ตัวนี้มันช่วยได้อะไร R นะกระท่อมอย่าง R ตัวเนี้ยสมมติเอาวงจร NETWORK เนาะ นี่ R อันนี้ก็ C แล้วก็ขดลวดนี่เอาสมมติเอาง่ายๆสมมติว่าเนี่ยลำโพง power ปล่อยวัตต์มาพร้อมกันใช่ไหมล่ะอันนี้100วัตต์100วัตต์ใช่ไหมกระท่อม ถ้าเอาแหลมไปที่100วัตต์อย่างเงี้ยแหลมขาดนะกระท่อม
ขาดครับ
เสียงแหลมขาดทีนี้เขาก็เลยมี R มาเพื่อลดวัตต์อย่าง R ตัวเนี้ยอันนี้ก็ใส่2ตัวเพื่อลดวัตต์ลงให้เยอะที่สุดอย่างเนี้ยอาจจะปล่อยไปแหลมแค่20วัตต์เนี่ยตรงนี้มา100วัตต์ได้ก็ต้อง100วัตต์เห็นไหมล่ะ ผ่าน R ปุ๊บอาจจะเหลือแค่20 วัตต์เนี่ยเพื่อให้แหลมทำงานอัตโนมัติเพื่อให้แหลมทำงานแบบดีๆไม่ให้ขาดไง
อ๋อ
เข้าใจไหมนี่คือหน้าที่ของ R
อันนี้ก็คือเพื่อลดการขาดของดอกลำโพงอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
ก็ผ่านโลกมันจะมีลงกาวอะไรก็เยอะแหละพี่ก็จำไม่ได้วงจรที่นี่เป็นยังไงมันก็มีขั้นตอนหลายอย่างในการทำงานของวงจรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยังจะมี R ลดไปพี่ว่าลดความดังของแหลมลงเพื่อใช้สายลำโพงเส้นเดียวเนี่ยอันนี้ไม่ต้องมี cross ก็ต้อง
ครับ
ต่อข้อปุ๊บเป็นเสียงกลางได้เลยตัวเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งอย่างสำหรับ NETWORK 2ทาง
อืม
จาก power มาเข้าได้เลยไม่ต้องมี cross ตัวเนี้ยต้องมี cross เนี่ยประมาณนั้น
ครับ
ทีนี้อยาก NETWORK 2ทางก็เป็น NETWORK 3ทางกระท่อมนี่ก็เรียกว่า NETWORK 3ทางเห็นไหมเนี่ยก็ทำงานเหมือนกันกระท่อมเพียงแค่เขาเพิ่มเบสมาเฉยเพิ่
เอาไปใส่ อ๋อ
มเบสมาเฉยทำงานเหมือนกันอย่างเนี้ยเข้าแค่ดอกกลางดอกแหลมใช่ไหมดอกกลางดอกกลางดอกแหลมอย่างตัวเนี้ยมันจะเข้าทั้งเบส
ครับ
กลางแหลมเลยเข้า3ตัวเลยไม่พวก
อืม
C อะไรก็ใหญ่มันขึ้นเพราะว่าวัตต์มาก
ครับ
เพราะว่าเบสเนี่ยวัตต์มันมาสูงกระท่อมอย่างเบสเนี้ยมา200วัตต์เนี่ย power จะเข้า200วัตต์เข้ากลางก็น่าจะ150วัตต์ประมาณนี้มันก็คัดหย่อนกันลงมานี่ก็100วัตต์ประมาณคัดหย่อนกันลงมาประมาณนี้เห็นไหม
ครับ
C ก็จะมีหลายค่าขดลวดก็ใหญ่มากขึ้นเหมือนกันเพราะว่ามันตัดความถี่ขดลวดก็เห็นไหมพวกความถี่ที่เกินอ่ะอย่างนี้น่าตัดช่วง15นิ้วมั้งเนี่ยมันน่ะไม่น่า15นิ้วก็น่าจะเบส
ครับ
จำไม่ได้แล้วเอาแบบนั้นแล้วตัวเนี้ยเนี่ยก็เหมือนกับตัวเนี้ยขดลวดอันไหนที่ไม่ต้องการแล้วก็ใส่ขดลวดเข้าไปแล้วก็ทำ EQ ตรงนี้ลง ก็เป็นความถี่ที่เราต้องการได้
อืม
แต่ประมาณนี้กระท่อม
แล้วถ้ามี cross อยู่แล้วต้องจำเป็นต้องใส่ NETWORK ไหมครับ
ก็ใส่ NETWORK หนึ่งทางก็ได้ ตัวเนี้ยเพื่อดักแหลม
เอา อ๋อดักแค่แหลมตัวเดียว
ใช่ดักแหลมตัวเดียวหรือถ้าใครเป็นดิจิตอลเนี่ยไม่ต้องใส่เลยตัวนี้
ครับ
NETWORK ไม่ต้องใส่เพราะว่า cross ดิจิตอล มันมี EQ ใน NETWORK ใน cross ของเราสามารถดึง EQ ได้แต่ถ้าอนาล็อกเนี่ยมันแค่ตัดความถี่มันไม่สามารถทำ EQ ได้
ครับ
เราก็ต้องใส่ตัวนี้เป็นตัวตัดความถี่ของแหลมอย่างประมาณนั้นเนี่ยหรือใครไม่อยากคิดอะไรมากก็ท่อมต้องการใส่ตู้เข้าก็เส้นเดียวเนี่ยพี่ก็แนะนำตัวนี้เข้าเส้นเดียวมันทั้งเบสกลางแหลมอยู่ด้วยกันเลย
อ๋อ ครับ
คือ NETWORK ชุดเดียวเนี่ยสามารถแบ่งความถี่ได้ทั้งหมด3ความถี่เนี่ยตัวนี้ก็อยู่สำหรับใครที่ชอบแบบตู้ใบเดียวจบคือยกไปวางปุ๊บไว้พูดไมค์ไว้เปิดเพลงตัวนี้ก็ถือว่าแนะนำอีกหนึ่งตัวเป็นตัว18นิ้วที่เราทำไว้
อ๋อ
คือตัวนี้มันเป็นเฉพาะงานกระท่อม
ครับ
เฉพาะงานคืองานพูดงานตู้มอนิเตอร์อยู่บนรถแห่เงี้ยอยู่บนเวทีเงี้ยตัวนี้แนะนำเลยดีเลยตัวนี้สำหรับ NETWORK ตัวนี้ เข้าใจไหมน้องกระท่อม
เข้าใจครับ
อันนี้คืออะไรนะอันนี้คืออะไรเนี่ย R คืออะไร ลดเท่าไหร่อ่ะ
อยู่ที่ R ครับอยู่ที่ R มันจะลดเท่าไหร่ครับ
<laughs> แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้รู้ไหม C ค่าน้อยค่ามากมันต่างกันยังไงรู้ไหม
ค่าน้อยจะได้เสียงซิปครับแต่เสียงเบาค่ามากเสียงมันจะดังครับแต่ มันจะไม่ค่อยมีเสียงซิป
โอเคโอ้วันนี้สอบผ่านครับน้องกระท่อมครับผม